มาฮอดบ้านแล้วจ้านี่นี่ได้ จับนี่ หนาวทำไมนี่ ตั้งลงนี่ นี่สองอันจ้า นี่ นี่ นี่เลยจ้ามาฮอดบ้านได้หลายอยู่ โอ้ยงามงาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม มื้อนี้มากับพ่อกับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาเลาะหาใส่กุ้งอีกแล้วครับ ช่วงนี้กุ้งเข้าดีครับ ได้หลายครับแต่ละมื้อ <laughs> นี่ครับมาเลาะหาใส่หม่องเก่าครับหมายเก่าเฮา ใส่จนว่าสิบ่เข้าแล้วครับ นี่ครับ บางลง แล้วก็บีบบีบเหยื่อครับ แล้วก็ คั่นคั่นจักหน่อย แกงใส่น้ำครับ แล้วก็วางไว้
ขึ้นยากอยู่ทางที่ทางสั้น
พี่แต่มันสั้นนี่นะครับ มันขึ้นลงยาก
ไอ้รองเท้านี่ให้ยังครับ
นี่ครับมุงเอาขึ้นเป็นจั่งซั้น
โอ้โหดึงกับมีแต่ดึง
ดึงมาเบิ่งเนาะ มุงกุ้งเขา
<laughs> มันยุ่มเหรอ
ให้เพิ่นเฮ็ดมุงมันครับ นี่ครับ สูตรเหยื่อเขาปั้นมาแล้ว ใส่ผักแยง นี่ครับ ตอนนี้ก็หัวอาหารปลาดุกเม็ดน้อยครับ อย่างเดียวเลยแช่น้ำแล้วก็ปั้นใส่ผักแยงครับ บ่ได้ขั่วห้ำขั่วหยังให้มันยากครับ พวกขั่วห้ำบ่ค่อยเข้าปานใดครับ ก็เลยใส่สูตรง่ายๆเลยครับ มันหลุดตัวนี้
หลุดนี่นะกูดึงมันออกมันหยุ่มเนี่ยมันสูบเขาแน่เลย เอา
สูตรเหยื่อใส่น้ำปลาแดก ใส่กะปิก็บ่เข้าดีส่ำหัวอาหารซื่อๆครับ
เอา
นี่มันเป็นนำช่วงบ่ครับ
เอาวางไว้หันแล้วเอานี่
มันหยุ่มง่ายเอา เก็บเข้าไปกัน
น่าจะเป็นนำกุ้งหลายกุ้งน้อยครับ
เดี๋ยว
ไหนครับ ใส่น้ำหม้องเก่านี่แหละ <laughs>
ไม่หมองเข้ากับเขาดีอยู่ด้วยล่ะ
ใส่จนกว่ามันสิเบิดไปเลยครับ นี่ครับ เลือกหมองวาง เลือกวาง แล้วก็โจกเข้าไปขยำเหยื่อครับ แล้วก็สะบัดสะบัดจักหน่อยครับ ให้มันแตกให้มันได้กินครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับผม ถามว่าจามเอาเลยครับมือเจ้า ครับ นี่นะครับกะสิเลาะใส่ไปนี่นะครับ ใส่โค้งไปทางพุ่นน้ำหองหน่อย หองฟังนี่นะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าจะมาลุ้นน้ำกันครับ ว่าสิแตกสวดบ่ครับ สิเป็นจังไดหรือมันเบิดแล้ว สิหมานก็ยังสู้มือบ่ครับ ครับผมไปมาเบิ่งน้ำกันครับ
สวัสดีค่ะ มันนี่ก็ยามมื้อเช้าแล้วจ้ะแต่ว่ามาแต่เช้าสิเห็นหุงบ่สิมายามตุ่ม ให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะใส่ไว้เมื่อวานนี้ นี่จ้ะ มืดแน่เด้อจ้ะ อยากมืดเด้อจ้า เอามาเบิ่งใกล้ๆกันนะ งับมาเบิ่ง นี่จ้ะ มายามแต่เช้าหลาย นี่เลยจ้ะไปไปต่อจ้า ไปต่อ นี่หลังนึงจ้า เริ่มไปจ้า มายามแต่เช้าสิเฝ้าเอาไปขาย เฝ้าเรียกไปขายแต่เช้า มีบ่
ต้องเอาไม้
มืดเพราะผมพูนี่แหละจ้ะ มืดแฮง
ต้องเอาไม้นะเสีย
ไปต่อจ้าพี่น้อง ไม่เห็นหุงดอกไม่เห็นหยังดอกมืด
เป็นไงป่ะเนี่ย
นั่นนี่ นี่ ลงไปยามเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ แต่ผู้ไทยก็บ่เห็นหงอยู่ ต้องไทยซื่อๆจ้า คุมมุมคุมมุมอยู่ นี่จ้ะ ไปต่อจ้า
เราก็บ่งับไฟลงเจ้ายังไปยังสูงมัน
งับลงไหนกัน
เห็นหุ่ง เนี่ยไปทั้งฟ้าเนาะ
เอานี่คะ
งับไฟลงสี่กับตัวมันยังเห็น ไฟมันเบิดขึ้น
ไฟมันเบิดขึ้นจับไปเหรอ
มันสิบ่
นี่บ่ อะ ไปพยายามต่อ นี่จ้ะ ได้บ่ เอาถือเอาไปใส่ รถคือกัน
หายนี่
นี่ นี่ นี่คือพี่น้อง นี่อันหนึ่งนี่ ปอม นี่ นี่ ไป นี่ไปเลย เอาอันเงินไปไว้รถผุดรถ จอดทุกคน เมื่อตัวพี่น้อง นั่นอันหนึ่ง อืม อืม พี่น้อง มากลางคืนบ่เห็นหงจังดอก ลงไป ลงไปยามพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บปื้อ ยาม ไปกระซอง มาเห็นหง เป็นไง ไปต่อพี่น้อง ลองเอาไว้น้ำเจ้าเบิ่งกันนะไป มันคือว่าแจ้ง ไป
ย่างต้องกี่ ว่าง
วางผล ไป นี่วางนี่ละ นี่สิห่างเถอะที
กันกัน
เอา อืมเอาไว้น้ำเจ้าเราจะสิเห็นหง
เจอกัน
มันก็เอาทิมไม่มีตัว หลังหนึ่ง
นั่นบอม
ได้ละ เออเอาไว้น้ำเจ้าละสิเห็นหงคอ ป้อมกะลี่ไว้ติ ยามพ่อมุมเลย ปลาบ่ เดี๋ยวเพิ่งคือมีปลา มายามตาเศร้าจ้ะ สิเป้าเอาไปเทเรียกแล้วก็สิเป้าเอาไปขาย ตาเศร้ามันจังสิทันกิน ขายง่าย อือ โอ้กุ้งงามอยู่
ยิงใส่บ่
บ่มาใส่ใส่พุ่น ใส่พุ่นเลย อืมเมือกเด้อพี่น้อง มาแต่เช้า อดสาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่หลังหนึ่งนี่แก่ เอาว่าสิย้ายหม่องว่าเขาแล้วสี่โตเมื่อวานนี่ อืม ก็เลยบ่ย้าย
นี่ว่าที่
อืมมันสิถูกบ่
คือ
ถูกบ่
อยู่อยู่หอยกระไร โอ้แบบนี้
<laughs>
โอ้ โอ้
งูก็มีเอาที่สิมาหยังงู ที่มาใส่คนซะบ่ อุ้ย โอ้ยถูกอยู่ ปานนั้นยังสิย้ายมันหนีอยู่ มันใส่ถูกหม่องล่ะ
เกี่ยวดีเนี่ย มันเสียไป
ไว้รถสูงรถไปน้ำบ่ ปาดนี่พี่น้อง นี่ กุ้งอ้อยต้อยเลย พุ่น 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 โอ้ย มายามเด็กซะแล้ว ตีสี่มาพี่น้อง บ่เห็นหงหยังดอกพี่น้อง อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง คันบ่มายามเด็กซะว่าสิไปเรียกสวยก็บ่ได้เอาไปขาย บ่ยับรถบ่
เล็กบัง เล็กที่บัง
ยาค่ะนี่น่ะ ยามมาเบิดแล้วเนาะ
เยอะหนัง
นี่ใส่หม่องเก่าล่ะพี่น้อง พระพุ่มพูนี่ ได้บ่ล่ะ ถือคือเก่า ได้ล่ะ อุ้ยตอนซ้อนพี่น้อง หลังหนึ่งหลังหนึ่งมึงเนี่ย ถือพี่น้องมึงเนี่ย นี่ ได้หลายอยู่เด้ นี่หลังหนึ่ง อืม มืดติพี่น้อง มืดตัวมันเจ้าอยู่ พอเห็นไปหม่องเขายามพอพมพูนี่
บ่เข้า
หลังนี้มีบ่มีบ่
บ่บ่เข้ามันข้างอยู่หลัง อยู่นี่
น้ำมันมาใหม่บ่ฮะ มันเป็นน้ำขึ้นจังหน่อยอยู่เลยเนาะ
อยู่เนาะน้ำไหล
น้ำมันมาใหม่โอ้กะเข้าไปนั่นล่ะ
หัวมันอยู่ข้างหลังมัน
พูดน่ะ พุ่นพี่น้อง ก็ได้ปะนี่ตัวเพิ่น ไปต่อจ้าพี่น้อง มืดกะเบิ่งเนี่ยเด้อจ้า เข้ามาเบิ่งเข้ามากด ถูกใจเข้ามากด แชร์ให้แน่
ใส่เนาะ
พุ่นมาไปอีกพุ่น
นี่หลัง ต้องใส่กับหลังเสียมันติดเสีย เอาหนูก็ใส่กัน รวมกัน
บ่ได้ใส่ดอกพุ่น
เอา เอาใส่ก็เป็น เอา ลงหลังไปหมดใส่ เบิดกลับ
บ่เบิดพุ่น
พูดยังไง
พุ่นจะใส่พุ่นนั้น
หลังมันต้องอยู่ตั้ง
เออ อยู่ทางใดจังเบิ่ง
มาอีกบ่ได้ใส่ดิ
ใส่โพด
ใส่ไหนหมด
เอาก็สิมีเท่านั้นซะบ่ บ่มันก็เสียตัวตัว
เสียสองหลัง เสียสองหลังอยู่ เสียใจดิ
มันอยู่ทางพี่ล่ะ เออ เออ ทางพี่แหม่มาแย้งเบิ่งทางพี่แหม่ เพราะว่ามันลงใส่อยู่
ห้อยเปียก
พี่น้อง น้ำหา น้ำหาตุ่มอยู่บ้านใส่ไว้ใส่ นี่เดี๋ยวห้อยลง
มัน
หลังว่ามีปอมอยู่ใส่
มีความบ่ความไปแล้ว
ใส่แล้ว
สองหลังนี้มันเสีย
มีไฟทั้งพี่ล่ะค่อยว่า
เอา โอ้ย สองหลังพุ่น โอ้ยใส่หัน ใส่หันยังบ่ได้ใส่ เบิดแล้วบ่
บ้ามองพุ่นต้องได้ใส่ล่ะ
เขาก็ใส่เขายาม
พอเห็นเจ้าลงใส่อยู่
เขายามนี่
เออกับยามหันสองหลัง พุ่นต้องใส่ ว่างพุ่น
คนเอาบ่
เอาคนไม่เสียไปใส่ เดี๋ยวสองหลังบ่ ลงเบิ่งกันนะ
ไม่ปลอมเนาะ ไม่ใส่บ่ ไป
นี่ ไปนับเบิ่ง ไปเบิ่งคักๆกันนะ อืม นี่ที่ห้อยเหยียบลง
ไม่เหยียบจะผิด หมดความ แต่ว่าพี่นี่ เจ้าพี่นี่นะ
อืม นี่ละคันนี้ นี่อยู่หันละ นี่พี่น้อง นับหาตุ่ม น้ำหาตุ่มนี่พี่น้อง ใส่ไว้ใส่ ทั้งพี่ก็สิใส่สองหลังมันมาแม่นดอก น้ำหาตุ่มพี่น้อง มันหนึ่งหนึ่ง
นี่ก็ยามแล้ว
อืมอยู่บ้านพี่เลย อยู่บ้านพี่เลย
บ่บ่
น้ำหาตุ่มพี่น้อง ตุ่มเสียไปนับเบิ้ง มันต้องอยู่ทางห้องพี่ น้ำหาตุ่มไม่เห็น ตุ่มเสีย บ่เสียดอก นี่บ่ได้ใส่ นับเบิ่ง นับเบิ่ง นับก่อน
นับมันก็บ่พอ
นี่เลยจ้าดามเลยพี่น้อง บ่พอก็นับก่อน แล้วใส่ ยามเลยพี่น้อง
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
ยำกลับ
นั่น แปดเก้า
ถ้าไปรุ่นกันอยู่บ้านเด้อจ้า สิไปเทอยู่บ้านให้เบิ่ง นี่แหละจ้าฮอดบ้านแล้วก็สิพายให้ เบิ่งสิไปเรียกออกไปหยังเกิน ไปกันไปเจอกันอยู่บ้านจ้า นี่จ้ามาฮอดบ้านแล้วจ้านี่นี่ได้ จับนี่ หนาวทำไม ตั้งลงนี่ สองอันจ้า นี่ นี่ นี่เลยจ้ามาฮอดบ้านได้หลายอยู่ โอ้ยงามงาม คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้าอืม อืม คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้า คลิปหน้ามาพอกันไหม คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในด้วยจ้า สวัสดีค่ะ